สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะเราก็จะมา unbox นะคะ อันนี้จะเป็น Baby Three นะคะ รุ่น Fairy Tale นะคะ จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นแบบพวงกุญแจนะคะ เขาจะมีทั้งหมด หก เจ็ด แปด แปด แบบนะคะ แล้วก็จะมีตัว Secret หนึ่งตัวนะคะ เดี๋ยววันนี้ เรามาดูกันว่าเราจะได้ตัวไหนนะคะ มาแกะกันค่ะ วิงวอนนะคะ ผู้ประกอบการที่ของ Baby Three นะคะ ช่วงนี้ช่วยออกคอลเลกชันแบบช้านิดนึงได้ไหม เพราะว่า ไม่ทันเลยทีเดียว ไหนจะคอสัตว์ทะเล ไหนจะ สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ คือแบบเราตามไม่ทันเลยนะคะ แต่ถามว่าเราก็ซื้อไหม เราก็ซื้อนะคะ เพราะว่า เราชอบ Baby Three นะคะ ไม่ว่าจะเป็น วี หนึ่ง วี สอง วี สาม นะคะ วี หนึ่ง อัปเกรด อะไรแบบนี้ เราก็ซื้อนะคะ อันนี้เรามาดูกันนะคะ ว่าเราจะได้ตัวไหน แอนอันนี้นะคะ เขาจะเป็นแบบพวงกุญแจนะคะ ตัวไม่ใหญ่มาก นี่จะได้เป็นตัวนี้นะคะ นี่เราได้เป็นสีเหลืองเนาะ แล้วน้องก็จะเป็นพวงกุญแจแบบนี้เลย ห้อยได้เลยนะคะ ไม่ต้องไปแบบไปหาพวงกุญแจ นี่ค่ะ เราก็จะได้เป็นตัวนี้นะคะ นี่ค่ะ สีเหลืองแบบนี้ น่า น่ารักมากๆเลย ถ้าใครสนใจนะคะ กดในตะกร้าได้เลยนะคะ ลาไปด้วยน้องตัวนี้นะคะ นี่นะคะ ไปก่อนนะคะ ถ้าใครสนใจกดในตะกร้าค่ะ น่ารักมากๆเลยค่ะ เพิ่งมาใหม่นะคะ มีพวงกุญแจแบบนี้ ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ